รีวิวเครื่องก๊อปแคมรถไถนะครับ เรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้ครับทำสีเรียบร้อย สีดำ ประมาณนี้ครับ เครื่องก๊อปแคมรถไถเปิดสวิตช์ตรงนี้ครับ เครื่องนิ่งนะครับ นิ่ง ไม่สั่นเลย เครื่องนิ่งครับไม่สั่น เครื่องนิ่งมาก เดี๋ยวไม่รู้จะหาอะไรวางให้ดู มันนิ่งมันนิ่ง ไม่สั่นเลยไม่สะเทือนเลย นี่ก็เป็นจียางท้าย เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้จียางท้าย นี่ก็เป็นจีด้านใน ล็อกน็อต อันนี้ของรถไถนะครับ ไถเดินตาม นี้ จานตัวนี้ค้ำนะครับ ตัวนี้8 นิ้ว หินเจีย8 นิ้วครับ จานตัวนี้เลื่อนไปเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ กลับทางได้มาไว้ทางนี้ก็ได้ไว้ฝั่งนี้ไว้ฝั่งนี้ได้ มีน็อตล็อก2ตัว มอเตอร์ทองแดงแท้1แรงครับ มีสเกล มีตัวเลขบอกเข้ามากเข้าน้อยกินมากกินน้อย แล้วก็มีเข็มชี้ เข็มตัวนี้ก็คือเดี๋ยวไขน็อตตัวนี้ล็อกได้ ทางเข้าทางออกได้ขยับไปขยับมาได้ ก็ข้างล่างก็เป็น บูชน็อต2ตัวคู่ แข็งแรงแน่นหนา ตัวนี้เอาไว้ค้ำ เป็นสายพานร่องบีสายพานหนาเอ้ยสายพานเส้นใหญ่ ร่องบีมอเตอร์1แรงทองแดงแท้ ลมแรงมาก ไม่ร้อนเลย เครื่องนิ่งค่อนข้างที่จะนิ่งมาก แต่หน้าหินเดี๋ยวต้องปัดใหม่ มีแผ่นกันสะเก็ดไฟโดนมอเตอร์ครับ แผ่นรองสะเก็ดไฟ โอเค พร้อมใช้งาน แล้วก็ใส่แคมไปแล้วก็เลื่อน เพื่อให้ตรง เพื่อไหนให้ตรงแล้วก็ล็อกน็อต แล้วก็กดได้เลยครับ มือหมุน เครื่องลื่น ลื่น ลื่นมาก คล่องเลย ลื่นแต่ไม่หลวมนะ ตัวเลขเพลา 25.3 ตัวเลขบูช 25.4 ต่างกัน 0.1 เป๊ะ ฝั่งนี้เอาไว้จับตัวก๊อป ตัวต้นแบบ ตัวนี้จะเจาะรูให้เยอะหน่อย เอาไว้รองรับ ขยับไปขยับมาได้ เผื่อผิดพลาด เผื่อรู สังเกตรูมันจะลึกตื้นไม่เท่ากัน อันนี้จะอยู่มิ่นกว่า อันนี้จะลึกกว่า เผื่อไว้ อันนี้มิ่น มิ่นทางนี้ ทางนี้ก็จะสูงกว่า ตำแหน่งรู ตามเกลียวทุกรู มีเกลียวทุกรู ข้างในเป็นจี แล้วสามารถเลื่อนได้ คลายน็อตแล้วก็เลื่อนได้ อันนี้ก็คลายน็อตเลื่อนได้ ข้างในเป็นหกเหลี่ยมหัวจม โอเค ประมาณนี้